ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดาวพฤหัสจะย้ายนะครับในวันที่ 30 เมษายนตรงนี้ ย้ายจากเรือนอรินะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกที่เป็นราชาโชคอยู่แต่อยู่ในเรือนอรินะ จะย้ายไปอยู่ในเรือนปัตตนิเรือนคู่ครองหุ้นส่วน partner นะครับพูดง่ายๆคือดาวพฤหัสย้ายไปเล็งลัคนาราศีพิจิก ขออธิบายเท้าความก่อนว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสมันอยู่ในเรือนอรินั้น ชาวลัคนาราศีพิจิกจะบอกว่า เป็นช่วงจังหวะที่คือดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของพิจิก นะครับหาเงินมาได้เยอะแต่ก็จะต้องไปใช้จ่ายใช้หนี้หรือไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ยมีความเป็นไปได้แต่ว่ามันก็ดีนะเพราะว่ามันเป็นราชาโชคอยู่ นะฮะแต่ว่าดาวไปอยู่เรือนอริมันก็คือการใช้หนี้อยู่แล้ว นะครับ ทีนี้หรือบางคนก็อาจจะเอาไปลงทุนนะฮะแต่เป็นการลงทุนที่เงินมันอาจจะยังไม่ค่อยได้คืนเท่าไหร่เพราะว่ามันไปอยู่เรือนอริไง ทีนี้ดาวพฤหัสเนี่ยมันจะย้าย30เมษายนเนี่ยมันย้ายไปเล็งลัคนาราศีพิจิกไปอยู่กับดาวมนุษย์ยู นะพฤหัสร่วมมนุษย์ยูเล็งไปยังลัคนาราศีพิจิกผมบอกก่อนเลยนะ วาสนาในเรื่องการเงินการทองของชาวลัคนาราศีพิจิกจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้น ผมย้ำเลยนะครับว่าจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้น แล้วก็ไปอยู่กับดาวมนุษย์ยูมีโอกาสที่จะมีรายได้ที่2รายได้ที่3เข้ามานะ และดาวพฤหัสนี้นั้นนะครับจริงๆแล้วในทางโหราศาสตร์ถือว่าได้ตำแหน่งจุลจักร นะครับไปโยกอยู่กับดาวราหูนะพฤหัสร่วมกับมนุษย์ยู ดวงงานจะมีนะครับการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม อาจจะเป็นในงานที่คุณทำอยู่นี่แหละนะครับแต่เปลี่ยนระบบเปลี่ยนรูปแบบงานออกไปจากเดิมหรือมีอะไรบางอย่างที่เพิ่มเติมเข้ามาในงานของคุณ แต่ก็ล้วนแล้วแต่นำพาเอาสิ่งที่ดีมาให้ทั้งสิ้นนะชาวลัคนาราศีพิจิก เพราะว่าดาวพฤหัสที่ย้ายมาเล็งลัคนาตรงนี้ดาวพฤหัสจริงๆเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่มันให้ผลในทางอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว ให้ผลในแง่ของความสำเร็จการเริ่มต้นที่ดีอยู่แล้ว นะครับแล้วก็มันมาจากเรือนการเงินด้วยนะแล้วก็มาจากเรือนแห่งการเริ่มต้นด้วยเขาเรียกเรือนปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่ๆสิ่งที่ดีๆนะแต่ว่าอย่างนี้ผมอธิบายให้ฟังก่อน ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยชะตาของคุณในเรื่องการเงินอิทธิพลของดาวพฤหัสจะเริ่มส่งผลดีในช่วงประมาณเดือนบอกเดือนให้เลยนะกรกฎาสิงหา นะครับเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาไปแล้วเนี่ยน่าจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นตามลำดับเลย น่าจะ happy ขึ้นคุณจะมีความรู้สึกปลอดโปร่งในเรื่องเงินเงินทองทองมากกว่าเดิมเพราะก่อนหน้านี้ดาวการเงินมันเป็นดาวที่ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของพิจิกไงแล้วแม่งอยู่อาริต่อให้เป็นราชาโชคด้วยแต่ก็อยู่ในเรือนอารินะครับแล้วก็ไปโยกกับดาวเสาร์ไงมันก็เลยจุกจิกเครียดเรื่องของการเงินการทองนะชาวลัคนาราศีพิจิกนะ บางคนก็ไปเริ่มต้นอาชีพอะไรเพิ่มเติมแต่ก็สำเร็จได้ครึ่งครึ่งกลางๆนะครับ ทีนี้อธิบายให้ฟังก่อนดาวพฤหัสที่เล็งลัคนาตรงนี้ นะครับนอกจากส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกแล้ว นะมันจะเป็นช่วงที่เหมือนกับเราเองเนี่ยมีแพลนมีไอเดียมีความคิดจะทำอะไรหลายหลายอย่าง แต่พฤหัสเนี่ยเป็นตัวสติ นะครับต้องทำแบบเขาเรียกว่า คิดหรือไตร่ตรองให้ดี นะครับมี ผู้หลักผู้ใหญ่มีใครที่คอยแนะนำให้ก็ต้องฟังเพราะว่าดาวพฤหัสที่อยู่ในตำแหน่งเนี่ย ดาวพฤหัสหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วมักจะแนะนำสิ่งที่ดีให้กับคุณหรือ ดาวพฤหัสมันยังบ่งบอกถึง สิ่งใหม่ๆที่ทำให้ชะตาชีวิตมันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น นะแต่ก็เป็นหนึ่งปีที่ต้องระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ด้วยคือจริงๆในหมวดเนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องของดาวพฤหัสที่ จะย้ายในวันที่30เมษายนแต่เวลาเราพยากรณ์เราก็ต้องดูด้วยไม่ใช่ดูแม่นแต่พฤหัสอย่างเดียวก็ต้องดูด้วยว่าดาวอื่นๆที่มาส่งผลกับดาวพฤหัสเนี่ยมันส่งผลในแง่ใด นะฉะนั้นนะก็ระวังสุขภาพผู้ใหญ่ไว้สักนิดหนึ่งแต่โดยชะตาของคุณโดยรวมเนี่ยผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับและดาวพฤหัสก็ไปอยู่ในเรือนคู่ครอง นะไปอยู่ในเรือนคู่ครอง partner ด้วย นะครับต้องบอกว่าใครที่มีคนรักคู่ครองอยู่นะผมว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น เพราะดาวพฤหัสไปเล็งลัคนาของคุณและเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่เนี่ย นะครับคู่ครองจะมีบทบาท มากๆสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในการเปลี่ยนแปลงชะตาของคุณต่างๆนะฮะ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ก็น่าจะมีคนเข้ามาชอบพอมาถูกอกถูกใจ นะครับเพราะว่าดาวพฤหัสอย่างที่ผมบอกว่าเป็นดาวที่ดี ฉะนั้น ในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกดูตามรอบวงโคจรของดาวแล้วจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี นะครับแล้วก็พฤหัสมาเล็งลัคนาราศีพิจิกเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะคู่จะมีบทบาทสำคัญมากในการเปลี่ยนแปลงในชะตาชีวิตของคุณ เพราะว่าไปอยู่กับดาวมฤตยูด้วยแล้วก็เล็งลัคนาของชาวลัคนาราศีพิจิกอยู่เลยนะครับ ทีนี้สิ่งที่จะอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกว่า ไอ้พฤหัสกับ มฤตยูเนี่ยในภาษาโหราศาสตร์เขาเรียก ครูวิเศษ นะครับมันมักจะนะครับ ส่งผลให้ชะตาของใครคนใดคนหนึ่งคือถ้าเกิดเป็นในพื้นฐานดวงกำเนิดเลยเนี่ยพฤหัสกับมฤตยูเขาเรียกครูวิเศษ นะฮะถ้าเป็นดวงจรเนี่ยมันก็จะแปลความหมายถึงการที่เรานะครับ ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแบบ มันจับพลัดจับผลูไม่ได้ตั้งใจไว้อะแล้วมันก็แบบบังเอิญก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะมันอยู่กับดาวมฤตยู แต่ว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ถือว่าพฤหัสเนี่ยส่งผลดีกับคุณ ฉะนั้นการที่เข้าไปทำอะไรแบบบังเอิญนะครับแบบที่จับพลัดจับผลู ก็มีโอกาสที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงของคุณเป็นไปในทางที่ดีได้เหมือนกัน นะแล้วก็ใครที่มีแพลนอยากจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศทางไกลหรือทำอยู่แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ ไอ้พฤหัสกับมฤตยูเนี่ยจะส่งผลให้มันเข้าที่เข้าทางขึ้นเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน นะ พฤหัสยังเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง ที่จะบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกว่าดวงคุณมีโอกาสเปลี่ยนแปลงขยับยกย้ายเกี่ยวเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือสถานที่ทำงานได้ด้วย นี่แหละครับอิทธิพลของดาวพฤหัส ที่นะครับมีการขยับโยกย้ายในวันที่30เมษายนตรงนี้พฤหัสไปอยู่กับมฤตยูนะแล้วก็โยกกับราหูนะครับซึ่ง ราหูมันย้ายของมันมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะนะครับนี่ก็คือคำพยากรณ์ทั้งหมดสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก แต่อย่างหนึ่งอย่างใดนะพฤหัสที่เล็งลัคนาเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าตัดสินใจทำอะไรก็ตามต้องพยายามมี สติเพราะว่าพฤหัสเนี่ยคือตัวสติ นะครับทำอะไรอย่าหุนหันพลันแล่น นะครับเนี่ยแหละพฤหัสมันมาร่วมกับมฤตยูนี่แหละเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงในชะตาชีวิตซึ่งผมก็ดูตามรอบวงโคจรและ เชื่อว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปได้ในทิศทางที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับส่วนช่วงที่เดี๋ยวมันจะมีผมก็คงจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆแหละว่ามันจะยังไงต่อไป แต่ว่าภาพรวมๆก็ตามที่อธิบายให้ฟังไปแล้วตรงนี้นะ และงานใดนะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกที่ไปเกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก มีโอกาสจะก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงไปได้ในทางที่ดีใครจะผันตัวเองไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์ TikToker หรือว่าจะ อะไรที่เกี่ยวกับโซเชียลเนี่ยจะให้ความสำเร็จดีมากเพราะว่ามฤตยูมันก็เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียด้วยนะครับและยิ่งมีดาวพฤหัสเข้ามาเนี่ยถือว่าส่งผลดีนานาประการทีเดียวซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดีนะไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล